กานต์วิภากรสุดปลื้มยิ้มไม่หุบ เสี่ยโป้จัดหนักให้เงิน สาม ล้านเป็นของขวัญปีใหม่ ทำเอาฮือฮากันทั้งโลกโซเชียลอีกแล้วนะคะ เมื่อคุณกานต์วิภากรอดีตภรรยาของนักร้องชื่อดังเสกโลโซ ได้โพสต์ภาพรับปีใหม่เป็นภาพเสี่ยโป้ อานนท์เน็ตไอดอลชื่อดังที่เคยตกเป็นข่าวว่ามีความสัมพันธ์กับกานต์อยู่ช่วงหนึ่ง ได้มอบเงินสดจำนวน สาม ล้านบาทเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับกานต์ เธอได้ถ่ายภาพลงในโซเชียลนะคะ พร้อมกับขึ้นแคปชั่นว่า วันนี้ปีโป้ใจดีจุงเบย ให้ของขวัญปีใหม่ สาม ล้านบาท แบบนี้ค่อยน่ารักขึ้นมาหน่อย น่ารักแบบนี้บ่อยๆนะ จะได้ไม่ด่า รับทรัพย์ก้อนใหญ่ตั้งแต่ปีใหม่ ปีนี้เฮงแน่ รวยรวยเฮงเฮงสาธุ แล้วก็นั่นแหละค่ะ แท็กไปหาคุณโป้นะคะ นี่ก็คือความคืบหน้าล่าสุดนะคะ ของทั้งคู่ค่ะ เรียกว่ามีข่าวดีรับต้นปีเลยนะคุณกานต์ ค่ะ ส่วนข่าวกับคุณเสกเนี่ยเราก็ตามอยู่นะคะ ว่าจะมีอะไรเคลื่อนไหวหรือเปล่า ยังไงนะคะ ใครที่ติดตามข่าวของเธอนะคะ หรือว่าของคุณเสกคุณโป้นะคะ ยังไงก็กดติดตามช่องเราเอาไว้นะคะ แล้วจะได้ มาตามไปพร้อมๆกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ